ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดแก่งคอยนะครับ นี่เลยวัดแก่งคอยแล้วก็มีตลาดเดี๋ยวเราไปเดินตลาดเช้ากันดีกว่านะไปเดินดูว่าในตลาดเช้าเขามีอะไรบ้างนะครับ อยู่หน้าวัดเลย ไปดูไปหาของกินกันก่อน อันนี้ก็หลังจากที่เราออกมาจาก ของน้ำตกอ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยหูนี่ผักเยอะมาก น้ำตก โอ้มีผักอันนี้ด้วยนะมีผักอันนี้ด้วยเดี๋ยวไปหาซื้อข้าวกินดีกว่า ขนมนมเนยเพราะผักเยอะมากเลย เฮ้ยนี่ขนมก็มี เฮ้ยตาล70 บาทมีตาล70 บาทมีไก่ด้วย ไก่ย่างซื้อไก่ย่างกินดีไหมอะ ไม่เอาเดี๋ยว นี่มีปลา <laughs> โอ้ยคนเยอะมากเลยเดี๋ยว หาซื้ออะไรโอ้ยผักเนี่ย10 บาทเองงน10 บาท ถุงละ20 บาทผักถุงละ20 20อุ้ยตาลเอาขนมตาลนี่กินขนมตาลกินขนมตาลก่อน ถุงหนึ่ง นี่ อุ้ยถุงเท่าไหร่ครับ
มี20 บาทจ้ะ
อ๋อเอารวมกันเลยกัน ถุง20แป๊บหนึ่งนะครับ ได้อย่างแรกแล้วทุกคนเป็นขนมตาลขนมกล้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่าเราจะกินขนมอะไรอุ้ยมีปลา ผลไม้ก็มี อาจจะต้องซื้อแบบขนม นมเนยเล็กๆน้อยๆนะไปกินนะ อันนี้ก็เป็นแบบตลาดเช้านะผักถูกมากเลยผัก5 บาท10 บาท นะเต็มเลย เดี๋ยวเรา ลองเดินดูก่อน โอ้เยอะแยะเลยเนี่ยอยู่ตรงวัด แก่งคอยนะครับ อันนี้ก็ขนมหวาน ไม่กินแค่ขนมตาลกับขนมกล้วยก็พอละ ผักก็เยอะ วันนี้ด้านนี้ก็มี ขนมจีน เฮ้ยเดี๋ยวลอง เดินดูอ๋อฝั่งด้านนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ มันเป็นแบบ ออกแนวเป็นตลาดสดโอ้ยทุเรียน200 บาท มีหมูปิ้ง มีทุเรียนมีหมูปิ้ง นี่ด้านหน้า ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง กินอะไรดี หมดแล้ว ทุเรียนเมื่อกี้ก็น่ากิน อ๋อนี่หมดแล้วเฮ้ยด้านหน้า ขนมอะไร <laughs> ข้าวยังไม่ได้ซื้อเลยซื้ออ๋อเป็นเครป ก็ไม่อยากเครป โอ้โหนี่ไงเขาแบบ เนี่ยทุกคน ตรงข้างหน้านั่นคือชุมทางแก่งคอยนะครับถ้าใครแบบ จะมาชุมทางแก่งคอยก็ง่ายๆ อ๋อเนี่ยหมดประมาณนี้ ก็คือก็ต้องเข้าไป ในตลาดไปหากับข้าว ไปนั่งกินที่วัดนะ เนี่ยได้ขนมมาอย่าง เดี๋ยวเดินย้อนกลับเข้าไปดูด้านใน กินอะไรดี ขนมจีน เขาเป็นชุดอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่มีจานให้เราอะเราต้อง ซื้อเป็นแบบเป็นจาน ซื้อที่แบบเป็นจานได้แล้วก็นี่ได้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนี่ด้านในก็มี ปลาขาย อ๋ออันนั้นมันเป็นของสดหมดเลย เนี่ยด้านนี้เป็นของสดหมดเลยทุกคน ด้านนู้นก็ของแห้ง หมดแล้ว เดินกลับไปทางเดิม ไป เดี๋ยวไปไหว้พระที่วัดแก่งคอยนะครับ ไหว้พระที่วัดแก่งคอยเสร็จปุ๊บ เราค่อยไปที่ร้านกาแฟเดี๋ยวไปกินข้าวที่ร้านกาแฟ มันจะมีแบบร้านกาแฟอยู่ร้านนึงอ่ะที่ เขาบอกว่า บรรยากาศแบบดี อยู่ริมน้ำ เนี่ยคนเยอะมากเลย อันนี้เป็นแบบตอนเช้าก็มาซื้อของ กิน มีผักมีอะไรเงี้ย เยอะแยะเลย แกงก็มีผลไม้ก็มี เดี๋ยวค่อยไปกินที่คาเฟ่แล้วกันเนาะ กินขนมแบบขำๆมาเนี่ย เฮ้ยนี่ หมู เอาอันนี้ก็หมู นี่ เอาอัน นี้ครับ2ไม้ แล้วก็อันนี้2ไม้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ ครับใช่ครับ ได้มาอีก <laughs> ได้หมูปิ้งมาแล้วอุ้ยขนม อุ้ยตาล อยากกินทุเรียนน่ะเขาไปซื้อทุเรียนกันที่ไหนไม่รู้อะ นู่นด้านนู้นก็มีผลไม้นี่เดี๋ยวเราไปทำบุญที่วัดก่อน ทำบุญที่วัดแก่งคอยนะครับ ด้านหน้าของเรา ทำบุญแล้วก็ค่อยไป ร้านคาเฟ่น่าจะอยู่ฝั่งด้านนู้นแหละ อันนี้เป็นแบบตลาดหน้าวัดนะครับนี่ขนมครกก็มี ขนมครกก็น่าสนใจอ่ะไปดู อ่ะก็กินขนมครกไปอีกเอาน้ำยังไม่ได้ซื้อเลย โทษครับเอา ขนมครกกล่องหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ
20ครับ
โอ้ ขนมครก เยอะมาก มันครับนี่ได้มาอีกหนึ่ง <laughs> ขนม3อย่างแล้วเนี่ย โอ้น้ำในวัดน่าจะมีนะ เพราะตลาดตรงนี้คึกคักมากเลยทุกคน <laughs> ไป พอ กินเยอะกินเยอะ แต่ว่า ก็มือแรกนะมือเช้า นี่วัดแก่งคอย อ๋อในวัดมีกาแฟโบราณด้วย กาแฟโบราณ อ๋อมีกล้วยขายด้วย มีกล้วยดิบ มีข้าวสาร อ๋อ นี่ไปมุมนี้ไปมุมนี้ ตรงนี้เป็นแบบ มุมทำบุญ อ๋อนี่เป็นมุมทำบุญ เดี๋ยวเราขอไปนั่งกินข้าวก่อน <laughs> สักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาทำบุญนะทุกคน นี่ มีมุมทำบุญเนี่ย ในวัดแก่งคอย เนี่ยหนึ่งไปนั่งตรงนู้นนี่นั่งตรงนี้อ่ะ กินข้าวก่อนแป๊บเดียว เราก็ไม่ได้ซื้อน้ำมาด้วย โอ้นี่บรรยากาศดีมาก ในวัดแก่งคอย ได้ข้าวมากินแล้วทุกคน กินข้าวกับหมูปิ้ง เป็นหมูปิ้งแบบต่างจังหวัดของจริงเลย อยากกินแบบเนี้ย ขนม เฮ้ยเนี่ย มีออกหลังวัดไปตลาดลาวได้ด้วยเนี่ยป้ายเขาบอก เดี๋ยวไปทำบุญไปไหว้พระก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปตลาดลาวกันต่อนะครับ อนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศสงครามโลกครั้งที่2เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2488 วัดแก่งคอยนะครับ ลูกระเบิดสงครามโลก เดี๋ยวเราไปดู พระธาตุเจดีย์ศรีป่าสักนะครับแล้วก็พระพุทธไสยาสน์พระนอนต้นยางแหลงคอยแล้วก็แม่น้ำ อยู่ด้านนี้ ตรงนี้เป็นแบบ ชุมชนนะ อ๋อนี่ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีแมวนำโชค เนี่ยพระมหาเจดีย์ศรีป่าสักนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรา สาธุเราเคยมาไหว้แล้ว เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา หลวงพ่อทันใจ อันนี้จะเป็นพระพุทธไสยาสน์นิมิตมงคลมุนีศรีแก่งคอย อ๋อนี่ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นแบบลานพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง บรรยากาศภายในวัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อ๋อ เขตสวนสุขภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อต้นยางแหลงคอย